แซ่บนะคะพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บแซ่บจริงค่ะอร่อยมาก เลยไม่เคยกินอาหารใต้คือข่อย <laughs> แซ่บใจ หอม หอมเครื่องเทศค่ะเครื่องเทศเขาทำได้ถึงมาก กะปิคั่วสุก ปลาดุกก็ย่างอร่อย นี่อย่างไรพี่น้องคือเธอเลย <laughs> สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันอุ้ย คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะขอไปเด้อ <laughs> วันนี้สาวเดือนได้เอ่ออาหารง่ายๆกับพี่น้องค่ะสะดวกสบายมากของไทยทูยูค่ะค่ะ เป็นน้ำพริกเอ่อ น่าจะเป็นกะปิคั่วสุก เป็นเอ่อน่าจะเป็นสาวเดือนไม่เคยกินนะคะกะปิคั่วสุกไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินอาหารใต้นะคะสาวเดือนก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันเป็นรสชาติยังไงครั้งแรกเรามากินดูกับกับปลาดุกย่าง <laughs> กับปลาดุกย่างไทยทูยูคือกันค่ะ ปลาดุกย่างไทยทูยู แพ็คหนึ่งจะได้สองสองตัวแบบนี้ค่ะเป็นปลาดุกย่างสำเร็จ จะย่างมาแล้วห้องก็ไปอบแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ กะปิคั่วสุกเป็นแบบไหน สาวเดือนไม่ค่อยได้กินอาหารใต้ก็ไม่รู้เนาะ นี่ค่ะเขาจะสิมีซีนให้เฮาดีย่างดีเลยค่ะ วันนี้แบบเอาสะดวกสบายกินกับข้าวสวย มีสตอด้วยนะ สาวเดือนมาลองดูสิ เหมือน กลิ่นคั่วกลิ้งเนาะ นี่ค่ะเขาจะสิมาใส่กล่องแบบนี้ใส่เราใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ใส่กระปุกมาให้เราแบบนี้อย่างนี้แหละค่ะถ้าได้เอาไปวอร์มก็ได้เด้อค่ะเด้อ ลองดูดิอันนี้ใส่ตู้ไว้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เรามากินประมาณนี้ก่อน เป็นกะปิคั่วสุกผู้ใดเคยกินอาหารใต้จะรู้นะ <laughs> สาวเดือนไม่รู้หรอกค่ะรสชาติเป็นยังไงเพราะว่าไม่ค่อยได้ กินเท่าไหร่นี่นะคะ กินไม่หมดเราก็ปิดฝาอะไรอย่างนี้เนาะ สะดวกสบายกันใครจะไปอบให้ร้อนก็ได้นะ
รสชาติ
สาวเดือนลองกินแบบนี้ดูสิ ต้องใช้มือหรือใช้ส้อมดี <laughs> ขอใส่มือเลยบ่ จังได มาค่ะเรามาชิมดู ง่ายๆสะดวกสบายเลิกงานมาใคร ไม่สะดวกทำกินไม่สะดวกออกไปข้างนอกนี่ค่ะแกะกระป๋องก็ได้กินเลยค่ะ มันก็แซ่บค่ะ กะปิคั่วสุกไทยทูยูค่ะกับสตอคั่วสุกแกะแล้วสตอคั่วสุกสตอสุกสตอ ทำไม ว่าแล้วว่าเป็นอย่างที่ว่าพี่บอกถูก ลืม ลืมอย่าซ้ำ อืม กินก่อนมันลิ้นที่พันกะสตัวแกะสดอืมของไทยดูอยู่ เอาไปน้องบริมีสคริปต์อีหยังแล้วมันก็เป็นเรื่องที่จะอืม ตามธรรมศาสตร์อืมแซ่บมาค่ะเรามาชิมปลาดุกย่าง ปลาดุกย่าง ของไทยทูยูกัน อืม หอมแซ่บดีค่ะ สั่งเลยจ้ะสั่งสะดวกไวทันใจส่งไวไกลทั่วโลกค่ะ เพิ่นส่งไปเบิดไปอยู่มุมใดของโลกเพิ่นส่งให้เบิดอะค่ะ แล้วก็เมืองนอกมันเสียค่าภาษีนะจ๊ะ สั่งโลด อืมค่ะ แซ่บค่ะกะปิคั่วสุกก็อร่อยค่ะ สะดวกค่ะเนี่ยใครอยู่เมืองนอกสะดวกมากเลย ไม่เผ็ดนะ อร่อย อืม อาหารใต้เคยกินคั่วกลิ้งแล้วก็แกงไตปลาแกงเหลือง แค่นั้น มากินอันนี้อร่อยค่ะ อืมอร่อยอยู่อืม กินผักสด อืม อร่อย ส่วนตัวว่าอร่อยนะ อร่อยเหรอ อยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ค่อยสะดวก ไม่ค่อยสะดวกทำมาหากิน ทำกิน วันนี้วันเสาร์ คนนอนกินข้าวในบ้าน ต้องกินแบบนี้นะ แต่ติดใจ หอม หอมเครื่องเทศค่ะ เครื่องเทศเขาทำได้ขึงมากนะ กะปิคั่วสุก ปลาดุกก็ย่างอะไร ไม่แห้งนะ บ่แห้งนะ อืม พร้อมแกะ แกะกับปรุงปุ๊บ กินกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะอร่อย อืม แล้วก็สตอค่ะ เข้ากันดี อืม ครั้งแรกค่ะ แซ่บใจ อืม ง่ายๆสะดวกสบาย อืม อบ ร่วมซื้อไมโครเวฟ จบแซ่บ กินกับน้ำพริกแล้ว แต่ไม่เคยเห็นใครกินข้าวสวยเห็นปะ เห็นแล้ว กะปิคั่วสุก อืม หอม ถึงเครื่องหอม ปลาดุกย่างก็อร่อย ไม่แห้งเกิน เข้ากัน ชอบ อืม อืม แบรนด์เขาอร่อยจริงค่ะ สะดวก ส่งไกลทั่วโลก ก็กินอิ่ม ไว้ตรงนั้น กะปิคั่วสุก ข้าวสวยร้อนๆ กับปลาดุกย่างแสนอร่อยเข้ากันค่ะ ต่ำเลยอะ